เออเฮ้ยเจ้ารู้จักนักดาบนั่นนะ
เออมันเป็นลูกน้องจมูกฟางนักล่าโจรสลัดโซโล
ว่าไงลูกน้อง
ถ้างั้นนายก็คงอยู่ต่ำกว่านั้นแล้วละมั้งโจรสลัด A
เออ
หรือจะเอา B
อ๋อ นี่นายถ้าฉันมีค่าหัวจะต้องเยอะกว่านายเป็นเท่าตัวเนอะ
งั้นก็ C
ฟังที่คนอื่นพูดหน่อยสิฟะ
นี่พอได้แล้วพวกนาย
โซเกคิงตบมุกไกลไปแล้ว
มาเป็นส่วนหนึ่งของแผนชอปเปอร์คุง
เฮ้อย่างนั้นเองหรอกเหรอ
หืม พักพวกของมันนี่นะ
อะสวยแล้วงานเข้า
สวยละ
ต้องมีพวกอีกนะจัดการให้หมดก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณอามิยังอยู่ในนั้นนะ
ยิงไม่ฟัง
เหรอไอ้พวกบ้าเอ้ยเดี๋ยวพวกจะซัดให้คว่ำเลย
ใจเย็นๆโจรสลัดเอ
ฮะ
เจอแค่นั้นไม่ตายหรอกน่า เรื่องแค่นี้ก็ยังไม่รู้ นายถึงได้เป็นแค่โจรสลัดเอยังไงล่ะ
หน่อยไอ้หัวมอส
โอ้ยตกใจหมดเลยฮะอาจารย์